สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโอ๋ ภัคจีราเผยโฉมรุ่นพี่ในวงการทำนายดวงความรักบอกจะเลิกกับสามีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในวงการที่ทำเอาหลายคนนั้นตกใจที่ก่อนหน้านี้นักแสดงพิธีกรสาวโอ๋ ภัคจีราประกาศข่าวเลิกรากับสามีเฟียส มธุกร พสวงศ์นักธุรกิจร้านทองชื่อดังปิดฉากชีวิตคู่ 13 ปีโดยลดสถานะจากสามีภรรยาเหลือแค่พี่น้องแต่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาวโดยโอโพสต์เป็นข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่าตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้องเรื่องของเราสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนล่าสุดทางด้านตีท้ายครัวได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมได้เผยคลิปเบื้องหลังการถ่ายรายการและได้นักแสดงมากฝีมืออย่างติ๊กกลิ่นสีมาร่วมรายการซึ่งระหว่างพักกองมีการพูดคุยกันจากนั้นติ๊กกลิ่นสีก็ได้ถามโอว่าไอ้ข่าวคราวนี้เรื่องจริงใช่ไหมไหนแบมือสิด้านโอมีการพยักหน้าพร้อมกล่าวว่าครั้งที่แล้วเขาดูหนูนะเขาดูหนูว่าอะไรรู้ป่ะหนูไปบ้านพี่แหม่มแล้วหนูก็ถามว่าจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าผมบอกคุณจริงๆเลยว่าคุณจะเลิกกับสามีอย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าติ๊กกลิ่นสีเป็นอีกหนึ่งคนในวงการที่ค่อนข้างมีเซนส์เรื่องการดูดวงดูลายมือเป็นที่เลื่องลือมานานถึงขั้นเรียนรู้ศาสตร์การดูดวงที่เจ้าตัวชอบถึงกับต้องศึกษาด้วยตัวเองเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ